เอาแม่อีสวยมันโลก <laughs> อีสวยมันโลกเอง สวยสวยจะอาบเหรอ
สวยตัวมากเลยหน้า
ก็เล็กก็เล็กก็เล็กลงมาเลยลูกลงมาเร็วลงมาเร็วลงเร็วเร็วเดี๋ยวป๊าป๊าอาบให้ลูกป๊าป๊าอาบให้
ใครใส่ชุดนี้ให้อีกแล้วอ่ะ
กูคือบ่อยากลงแต่ว่าแดง เอ้ยลงแล้วลงแล้ว เอาแม่เอาแม่กล้าลงไหมกล้าลงไหมเอา
ไปอยากเล่นน่ะ
เอาเด้ เออเอาเด้อย่าได้อยากเล่น
ตอนแรกๆอ่ะถือหน้ามีห้องที่เป็นที่ตาย
เฮ้ยคือกล้าลง ออกแล้ววันนี้ออกแล้วไม่ไหวแล้วเออหนาวแต่ว่าเลยอาบไหมลูกเดี๋ยวอาบให้ เอาอีเหรียญข้าวจ้าวข้าวจ้าวเอากับเขาไหม เอา สูคือกล้าวะกูคือบ่กล้าวะ สับกูเป็นหมาแล้วกูเป็นแมววะเอาลงอีกเอาเราก็ยักเอายักอีกเอา อะไรของสวยอ่ะ
สวยมาก
นี่เอาสวย มันกับมากเห็นน้ำนะอีนี่นะ อาบน้ำให้มันจะเป็นอย่างแบง อีหน่อยก็เอาน้ำเขามาเนี่ย เลยไตเลยหน่อยไต เล่นนะแล้วพักกันเล่นแล้วมาเนี่ย เอาพักกันเล่นแล้ว เอาปีนเอาคักคักโลด แม่มึงเล่นกายกรรมมาดิ มึงเล่นกายกรรมมานะ มึงเป็นหมาแล้วมึงเป็นลิงเนี่ยคืออยู่ตัวละ อะดุกดิกอะดุกดิกเออ
แล้วขาก็ถึงน้ำแล้ว
เออเออ สองขานั่นดิกดิกเยอะเอาตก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 นี่ก็ตกคว้างไปเอาจะเบียดกันจะเบียดกัน นะครับตอนนี้เราโชว์กายกรรมหมานะครับผมว่าจะปึกหรือไม่ปึกนะครับผม มีกันดอกปัญญาอ่อน เอาเขาสวยโอ้โห
นี่เขาสวย
สวยลงคลองแม่
แม่สวยลงคลอง
อ้าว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 
กระซ้างตัวข่อยไม่ได้เซ็ตนะเจ้าเป็นคนล่างให้ข่อยนะ
เอาไม้มาเอาไม้มา
เอาเองตัว โอ้สูนี่ซ้ำบ่อยซ้ำมึนเนาะแต่ละมือนี่โอ้ย เอา สูมันดูเหรอสูดูเหรอ
มึงก็ได้
เลยเปิดกันได้ตอนนี้เห็นหนังอยู่เอาเออสมอ่อยแล้ว ยายอยู่มาเอ้ยยายอยู่มาด้วยยายอยู่มาด้วย ยาย
แม่
เบิ่งกันดิกันยืนเบิ่ง
ตีนมันยำไปน่ะ
วันนี้ก็ยืนเบิ้งไว้เรามาอาบน้ำให้ตัวเล็กดีกว่าครับวันนี้นะครับ มึงท่านได้อาบน้ำมึงอาบมันเลยลูกมึงไงนี่ เอาอีหลี
นี่ยังเอา
พอดีพอดีกูมีของดีมาให้มึงอาบน้ำ มึงอาบให้หมาก่อนเดี๋ยวกูเอาให้เบิ้ง
โอ้ ย มานี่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 
ไปได้คนอาบไปแล้วถอดเสื้อก่อน ถอดเสื้อก่อน ถอดเสื้อหมาแหม่ โอ้ย
ว่าสิบ่อาบกูซะแล้ว
อยากโชว์ได้เลย
มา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 
ปัญญาอ่อนเลย แต่ก่อนนะอีหยังแกะให้ข้าวเจ้าข้าวเจ้า แต่เดี๋ยวนี้นะ เอาเหล็กน้ำหนักเก่งเลยนะ
ลงนิดเดียวนิดเดียวต้องโดนน้ำนิดนึงลูกไม่กล้าเขาเจ้า
เออแชมพู
นี่ไง
อาบน้ำอาบน้ำอาบนำเออ
นี่ไงนี่ไง้ นิ่งนะบาบา
นี่ก็สลอน้ำเขาได้นี่ลงไปเบิ่งเขาอาบน้ำอาบให้กันแล่น
เดือนที่สามแล้วเนี่ย
กูเด็กเก่ง กูเด็กกูคือบ่มีสิทธิ์อย่างนั้นเขาเลย
มาอาบน้ำมาเจ้ามาเจ้ามาอาบน้ำ
บอฉันยอมกุยตลอดชีวิตดีกว่าลงน้ำ
เอาแปรงซักผ้าเนี่ย
อย่าเอิ้นแปลงซักผ้าเขาเอิ้นแปลงครับอาบน้ำ
อ๋อแปรงอาบน้ำมา
อะไรเลยอาบสิเบิ้งเร็วๆสิเบิ้งเป็นตัวอย่างไว้
หมา เขาเคยเอาไปซักผ้าได้แปลง
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งแล้ว
นั่งลงก่อน
นั่งแล้ว
เออเอา
เป็นกำลังใจให้
โซโลเซเลเยี่ยเนี่ย
เป็นกำลังใจให้เด้อ
โอ้ยมึงมาหอมแก้มกูยังนี่
เฮ้ยบาดอาบให้กูได้บาด
เปียกเลยลูก
ผู้ใดมาวะ จะเป็นพยาย จอบเบิ้งอยู่เด้อ
ขนมันไม่เปียกเลย ลงนั่งลงมาลงมาอันนี้ ที่อาบน้ำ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 สุนัข
ที่อาบน้ำสุนัขนะครับผม มันต่อแหลแบงอีนี่มันต่อแหล มันทำท่าเทโตน่ะสงสาร เพื่อนน่ะ โอเอโอเอ โอเอโอเอโอเอ
อ้วงด่ามัน
เฮ้ย
แว่นจรวดเนาะ
หนูเป็นใครเนี่ยลูก
หูกับว่ามี
หูก็รู้เหรอวะ
หูกับว่ามี
หนูเป็นใครเนี่ยลูก โอ้ย
ว่าเป็นจรวด
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
อย่าร้องอย่าร้องหนูต้องชินแล้วอย่า
เออ
พวกขึ้นได้อินเดียนเลยว่ะ
คือหนูพุกนี่แหละ
หนู
คือหนูพุกนี่แหละ
หนูเป็นใคร
คือหนูพุกนี่แหละเสียงดังแต่ว่าเป็นจังไหนในอีหล่าฮะโอ้ยหอมตัวล่ะ
นี่แม่ไปหมดยังไงนี่แม่
เบ ย หอมคักชมพู่นี่เอา ใส่หัวกูให้ยังบาดยายเนี่ยแม่คุณยาย
โอ้ ไปย่ายไปย่ายไปซักงาน
ยายไปซักแห้งไปเอาไปเอาไป ปั๊บสภาพมึงอยู่เนาะบัดเนี่ย